ตอนนี้เราถึงวัดนามะตูมแล้วนะที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี พระธาตุพระเจดีย์ สวยเนาะ สวยมากอ่ะ นี่คือโดยรอบ ตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถให้ รถจอดอยู่นี่ดังนั้นที่จอดรถ เอามาจอดในร่มหน่อยหนึ่ง <laughs> สวยมากอ่ะ สวยอ่ะ สวยเลยแหละ ตรงบันไดเห็นไหม เป็นรูปปั้น สวยเลย โอ้นั่นก็สวยพระนอนมีพระนอนด้วย <laughs> พระนอนสวยอ่ะ พระนอนอย่างงามอ่ะ
มุ่งหน้าทางใต้
ทำเป็นพระนอน หอ วิหารพระนอน พระมหาเจดีย์ สวยนะ ก่อนขึ้นไปแล้วต้องถอดรองเท้านะ กำลังมีการปรับปรุงอยู่ กี้เรา ให้ดูด้านซ้ายมือนะ นี่เรามาดูด้านขวามือ ขวามือก็จะย้อนมันจะย้อนแสงนิดนึงมันจะมืดนิดนึง โอเค ดวงอาทิตย์มันจะอยู่มาด้านนี้ ทำได้สวยมากอ่ะสวย ถ้ามาดูกับตานะสวยมาก อันนี้มันน่าจะมืดๆนิดนึงภาพ ย้อนแสง ไม่รู้ว่าเป็นรูปใคร มีสองคน เดี๋ยวเราดูด้านนี้ อ๋อ มีระเบียงคดด้วย เป็นพระอรหันต์ เป็นรูปพระอรหันต์ ตรงนู้นก็มี ระเบียงคดมี3ด้าน ด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลัง ร้อน <laughs> แดดแรงมาก มีศาลาใหญ่ อยู่สองศาลารวมใจสามัคคีศาลารวมใจภักดี แล้วก็เป็นโบสถ์วิหาร นี่เจดีย์ ใหญ่มาก ฐานเจดีย์จะมียักษ์เห็นไหม มียักษ์ ยันไว้ยืนยันยืนแบก ร้อนมากจะไหม้แล้ว ไหม้แล้วล่ะ ทางเข้า เฮ้ยดูนี่ ดูยักษ์ด้านนี้ ด้านนี้จะชัด สวยนะ จะมีรอบ องค์มหาเจดีย์เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ข้างหน้ามหาเจดีย์ก็จะมี พระ เณรน้อย ใช่ไหมเณรน้อย เข้าด้านซ้าย อ๋อมีเจ้าหน้าที่อยู่ อ๋อ โอ้สวยมาก อ๋อ ร้อน <laughs> แดดแรงครับ แรงมาก สวยเนาะ นี่ ดูข้างบน ข้างบนก็สวย ดูที่เสาดิ ที่เสาก็สวย นี่มีพญานาค นี่ที่เสา เสายังสวยอ่ะเนี่ยดูดิ อ๋อเป็นโลหะ เป็นโลหะนะ เป็นงาน เรียกว่างานตอก นูนต่ำภาพนูนต่ำนูนสูง นี่ นะ ข้างบนก็สวย ภาพจิตรกรรม นี่กำแพง ดูดิ เป็นไม้ อันนี้เป็นไม้แกะ เป็นไม้แกะ หน้าต่างเป็นไม้แกะ แกะอย่างสวย อันนี้น่าจะเป็นนี่ อันนี้น่าจะเป็นปูน กำแพงเจดีย์ นี่คือกำแพงเจดีย์ก็สวย ใช่ไหม มีกิจกรรมด้วย แอดชื่อหน่อย แอดชื่อ นะสวย สวยมากอ่ะ เนี่ยมีรูปพระอยู่ด้วย เห็นปะ ดูดิสวยมากอ่ะ เห็นนะ ทุกคนดูดิ สวยไหมเนี่ย รูปแกะสลัก รูปปูนปั้น น่าจะเป็นปูน หน้าต่างเป็นไม้ แสดงว่าคนพม่ามาเยอะแน่เลย มีจีนด้วย มีพัดลมด้วยนะเปิดให้เย็น ข้างในไม่ร้อน ข้างล่างเนี่ยไม่ร้อน ข้างในไม่ร้อน นี่ดูอีกครั้งหนึ่ง สวย ดูกลางคืนนี่ดิ